ไปเราไปดูกันพาดหัวข่าววันนี้ที่น่าสนใจมาแล้วครับ TSMC ครับขยับทีหนาวทั้งตลาดเลยนะครับ เป็น breaking news สำหรับผมเลยนะ ผมค่อนข้างตื่นเต้นกับข่าวนี้พอสมควรนะ เรื่องของการที่TSMC ควักกระเป๋า 100 ล้านนะครับ ไปลงทุนใน ARM IPO เฮ้ย ARM IPO ด้วยนะเว้ย เรารู้ว่า ARM เนี่ยกำลังจะเปิดตัว IPO กันในวันพรุ่งนี้ในวันที่ 14 นะครับ แล้วก็TSMC เข้ามาจอยนะ บอกว่าขอลงทุนด้วยใน ARM นะฮะ น่าสนใจนะ แสดงว่า TSMC เล็งเห็นอะไรบางอย่างในบริษัทนี้หรือเปล่าเนี่ย chip maker อย่าง TSMC ถึงเอาควักเงินมาลงนะครับ ผมไปเรื่อยๆเลยนะครับมันอาจจะไม่ได้เปิดคลิปละ เราเห็น NVIDIA นะขึ้นไปที 200%นะครับ ทุกคนก็คาดหวังว่าเนี่ย investor ก็คงคาดหวังว่าเนี่ย ARM คงจะทำแบบเดียวกับ NVIDIA ได้เช่นเดียวกันนะฮะ แต่ว่านะวันนี้ผมจะมาทั้งให้ข้อมูลทั้งสองฝั่งนะทั้งกาวกับไม่กาวนะฮะทั้งฝั่งการขึ้นของ NVIDIA ครั้งนี้เนี่ยมีเหตุผลสนับสนุนเยอะแยะมากมายนะครับต้องบอกก่อนว่า NVIDIA ไอตัว ARM ไม่ใช่ NVIDIA นะครับ ARM เนี่ยอยู่ภายใต้ของการดูแลของ SoftBank นะ SoftBank ตัดสินใจจะผลักดันตัว ARM เนี่ยออกมา โลดแล่นอยู่ข้างนอกนะครับ ARM เนี่ยมีหน้าที่ผลิตตัวดีไซน์นะครับ เรียกว่าใช้ไอ้ภาษา ARM ไอ้ดีไซน์ชิปเนี่ยส่งให้กับบริษัทมือถือต่างๆนะครับ แลกกับเงินในนี้เขาบอกเป็น pennies นะก็คือมันได้ค่าตอบแทนน้อยมากนะแบบหลักเพนนีต่อเครื่องต่อหนึ่งดีไซน์มันเป็นแค่ค่าดีไซน์ ประเด็นก็คือว่า คือ margin มันน้อยต่อชิ้นมันได้กำไรน้อยนะครับ แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโทรศัพท์มือถือเนี่ยยอดมันซบเซานะ ยิ่งขายโทรศัพท์มือถือได้เยอะเนี่ย ARM ก็จะได้เยอะ แต่ว่าพอมันได้น้อยเนี่ย แล้วเขาไปชาร์จเขานิดเดียวเนี่ยตอนบูมบูมมันก็โอเคนะ ชาร์จแค่หลักเพนเนี่ย โทรศัพท์มันขายออกไปเยอะเนี่ย ARM ก็ได้กำไร แต่ช่วงนี้ กำไรหดหายแล้วก็ดูเหมือนกำลังจะขาดทุนแล้วด้วยนะทำให้ SoftBank ก็ต้องมาคิดนะว่า ARM จะต้องปรับตัวยังไง ก็ตัดสินใจปรับไปในทิศทาง AI เลยนะครับ AI chip นั่นเองคือ ต่อไปนี้ตูจะไม่ทำไอ้นี่ละ จะไม่ทำตัวดีไซน์อย่างเดียวละ เราจะทำชิปเลยนะ แล้วก็เป็นแบบ one stop service ทำชิปเจาะไปที่ device ของคุณเลยนะ เช่นสมมตินะ อันนี้ผมสมมติให้ฟัง คุณจะทำนาฬิกา smart watch ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ มาคุยกับ ARM ก็ทำชิปที่มันมีดีไซน์แล้วก็ response ต่างๆเนี่ยให้มัน match กับ smart watch ไปเลยนะครับ คือจะตรงประเด็นมากขึ้นเป็น AI ของ smart watch ไปเลย แล้วก็ถ้าคุณจะทำมือถืออ่ะคุณจะทำมือถือ ผมก็ทำชิปที่เป็น AI ตรงความต้องการของมือถือคุณไปเลยนะฮะ GPU หรือถ้าคุณจะทำตู้เย็นที่เป็น smart ตู้เย็นอะไรเงี้ยหรือสมมตินะ อันนี้ผมไม่ฟัง ผมก็จะทำ AI ชิปที่มันตรงกับความต้องการคุณไปเลยนะ โดยถือความได้เปรียบของการทำดีไซน์ไอตัว ARM อยู่แล้วนะครับ พอปรับทัศนะมาเป็นแบบนี้เนี่ย ผมเลยเดาว่า อันนี้ลึกหน่อยนะ แต่ผมอ่านแบบหลายๆข่าวมารวมๆให้เพื่อนๆฟังแล้วกันพอปรับทัศนะแบบนี้เนี่ยก็ TSMC เนี่ยก็เลยคิดว่า แม่มันน่าสนใจที่จะมาลงทุนใน ARM อยู่เหมือนกันนะ ก็เลยควักเงินมาเนี่ยครั้งเนี้ย100 ล้านนะต้องบอกก่อนเลยว่า ARM เนี่ยก็มักน้อยนะ ไม่ได้ตั้งเป้าไว้เยอะนะ ตั้งเป้าไว้นิดเดียวเองนะ ให้คนมาลงทุนนะ ปรากฏว่ามีคนมาสนใจเกินนะครับ ต้องการแค่ 5 billion ปรากฏมีคนสนใจเนี่ย เป็น 5 เท่านะเอาไม่ใช่นี่ 5 billion ของ NVIDIA โทษทีนะ ตรงไหนวะได้รับความสนใจแบบล้นหลามนะ มากกว่าความต้องการที่ตัวเองต้องการอีกนะ ถึง 5 เท่านะฮะผมจำไม่ได้แล้วตัวเลขอยู่ไหนนะ แต่ว่าอ่ะ ก็ 5 เท่านะ ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากๆนะ ก็คือคนแห่แหนกันไป คนกาวกันเยอะว่างั้นเถอะนะ แล้วก็คิดว่าเอาแล้วเว้ย ARM เนี่ยแหละ next NVIDIA นะครับ แล้วก็ผมคาดไว้เลยนะ ว่าตอนเปิดตัว IPO เนี่ยกระชากสุดๆ แล้วเดี๋ยวก็ต้อง รอย่อนะ เพื่อนๆก็ดูกันให้ดีแล้วกัน ใครจะคงจะเข้าเนี่ย ในเมื่อเรื่องของกาวเนี่ยมันค่อนข้างหนึบหนึบหนับหนับนะ มีความกาวกันเยอะ แล้วก็ ARM เนี่ยก็ดูเดี๋ยวฟังนะมีแต่เรื่องดีๆนะ ไม่ว่าจะเป็นTSMC มาลงทุน แล้วก็มีการปรับกลยุทธ์เป็น AI chip แล้วก็เทรนด์ของการทำชิปที่มี AI ฝังอยู่ข้างใน on device เนี่ยมันกำลังมา เพราะฉะนั้นเนี่ยARM มาถูกที่แล้วมาถูกทิศแล้วนะครับ เพราะว่าถ้ามองไปคู่แข่งบนโลกใบนี้มันก็มีอยู่ไม่กี่เจ้า แล้วก็มีไอ้นี่แหละ ARM กับ ไอ้ NVIDIA เท่านี้เองนะครับ Qualcomm ก็พยายามจะทำเช่นเดียวกัน แต่มันก็มีไม่กี่เจ้า งั้นตลาดมันยังใหญ่มาก คิดว่ากอบโกยได้แน่นอนนะ นักลงทุนก็เตรียมพร้อมจะยัดเงินเข้าไปใน ARM นะฮะ อันนี้คือจุดหนึ่งที่อยาก จะบอกนิดนึง แต่ว่าอ่ะ concern แล้วกันนะ ในนี้มีแต่ข่าวแบบกาวๆนะ แล้วว่ามันจะขึ้น มันจะขึ้น มันจะดี มันทุกอย่างมันสดใสโน่นนี่นั่นสำหรับผม นะฮะ ถ้าผมมองข่าวนี้เนี่ย ผมก็เตือนเพื่อนๆไว้อย่างที่หนึ่งก็คือคุณเข้าไปตอน IPO เนี่ยหนึ่งคือมันกระชากแล้วมันก็จะย่อนะ แล้วคุณไม่ค่อยได้ต้นทุนที่ดีหรอกนะ คุณก็มักจะติดดอยนะ แล้วก็หลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันมีการ overpricing นะ over value กันเกินเหตุนะ ก็มีส่วนหนึ่งก็เป็นไปได้นะฮะ อย่างแรกที่เตือนไว้ก่อน อย่างที่2เนี่ย ความเสี่ยงที่ ARM นะ ผมก็พยายามไปหานะว่า ARM มันต้องเสี่ยงตรงไหนนะครับ ARM เนี่ยก็มีความเสี่ยงอยู่เช่นกันนะครับ ARM เนี่ยปัจจุบันเนี่ย ยังคงเกาะรายได้หลักนะครับ คือ ARM เขาขายพวกชิปนะฮะ ขายพวกดีไซน์ชิปให้กับบริษัทมือถือ แล้วคุณคิดว่าบริษัทมือถือส่วนใหญ่ผลิตในไหนครับ ผลิตในจีนนะผลิตในจีน เพราะฉะนั้นรายได้หลักๆของเขาเกินครึ่งนะมาจากจีนนะฮะมาจากจีน พอมาจากจีนเนี่ยคุณก็ต้องคิดนะเรื่องของเศรษฐกิจจีนที่กำลังซบเซาแล้วก็เรื่องของ สมาร์ทโฟนที่มันก็ยังขายไม่ได้ ถึงแม้มันจะมี AI ดู in trend ในระยะยาวเนี่ย แต่ในระยะสั้นผมก็ยังมองว่าไอ้ตลาดการความต้องการในการซื้อมือถือเยอะๆ ตอนนี้มันยังไม่มานะครับ คำถามที่ 2 ก็คือว่าอ่ะก็ยังมีเรื่องของ political นะฝั่งตะวันตกเขายังเป็นห่วงเรื่องของความโปร่งใสเรื่องของจีนด้วยนะก็อาจจะมองตรงจุดนั้นด้วย แต่ว่าไอ้จุดหนึ่งที่ผมเป็นห่วงเลย ก็คือ ARM เนี่ย เมื่อกี้จะพูดอะไรลืมเลยนะ ก็คือ ARM เนี่ยยังผลิตชิปไม่ได้เลยนะครับ คือยังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนถ่ายเทคโนโลยี ยังอยู่ในการทำดีไซน์ คุณเขาแค่ raise fund เขาแค่ระดมทุนเพื่อที่จะทำชิปนะ จากการประเมินของผมเนี่ย แล้วเมื่อกี้ไปดูข้อมูลมาเนี่ย มีอีก 3-5 ปีนะ ถึงจะทำชิปออกมาสู่ตลาดได้ งั้นคุณก็ต้องไปคิดก่อนว่า แล้ว ARM ช่วงนี้จะเอารายได้จากไหนนะ ยกลดไอ้ระดมทุนไปได้อะเยอะทุกคนกาวว่า ARM มันจะมาแล้วมีชิปไอ้เทรนด์ยาวๆ ผมไม่เถียงนะ ผมว่ามันไปทิศทางที่ดี แต่ว่าไอ้ช่วงสั้นๆเนี่ย คุณใส่เงินไว้แล้วเนี่ยเขาจะ generate รายได้ได้เลยไหมนะฮะ อันนี้คือคำถาม เพราะเขาก็ไม่ได้จะทำชิปได้เลยเดี๋ยวนี้นะ ไม่ใช่ว่าจะทำแบบปุ๊บปั๊บได้เลยนะ อันนี้อาจจะลึกหน่อยนะครับ พยายามจะหาข้อมูลมาแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นในระยะยาวผมเชื่อว่าโอเค แต่ว่าระยะสั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องดูก่อนนะว่าเขาจะก้าวข้ามตรงนี้ป่ะหนึ่งคือความเสี่ยงคือเขาอยู่ในตลาดเดียว เขาอยู่ในตลาดจีนเท่านั้นนะ ลูกค้าประเทศอื่นไม่ค่อยมีนะ ส่วนใหญ่ก็ ป้อนให้บริษัทผลิตมือถือส่วนใหญ่ก็อยู่ในจีนนั้นด้วยนะ อันนี้คือประเด็น พอ จะทำชิปของตัวเองมันก็ต้องมัน product ก็ไม่พร้อมแล้วคุณจะไปขายยังไงนะ มันก็เลยต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะกาวก็พอสมควร ส่วนตัวก็มองว่าระยะสั้นก็มีสิทธิ์ย่อนะขึ้นแรงๆก็มีสิทธิ์ย่อได้นะ เปิดตัววันพรุ่งนี้แล้ว 14 นะแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนก็คือมันมาแน่นอนนะ AI on board นะอีกเทรนด์หนึ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น AI ที่มันจะอยู่บน device AI ที่มันจะต้องไม่ต้องพึ่งพาคลาวด์แล้วมันจบในเครื่องเลยนะครับ ข้อมูลไม่รั่วไหล เรียนรู้ข้อมูลของเราแล้วก็ทำ AI แต่รั่วหรือเปล่าไม่รู้นะ ส่วนใหญ่ก็ต้องไว้ใจ Apple อะนะฮะว่าเขารั่วหรือไม่รั่วนะส่วนใหญ่เราก็ไม่รู้หรอกนะครับ ประมาณนั้น อันนี้คือ อัปเดตนะ ไม่รู้ชอบหรือเปล่านะ ข้อมูลอาจจะลึกไปไหม <laughs> ผมพยายามมองให้ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเท่าไหร่นะ แต่ข่าวมันจะกาวนิดนึงนะ ผมก็ไม่ชอบให้มันกาวเกินงามซะด้วยนะ ก็เลยดึงไว้หน่อยละกัน แต่ว่าก็เป็นเทรนด์ที่ดีแล้วกันสำหรับ ARM นะ กับไอ้ตัวชิป AI ของโลก